นู่ โอ้ หลุดติดคันอมเลย
ปลาอันเล็กเอ้ย
โอ้ อันนี้ធំเลย
เออ อันนี้ใหญ่นะ
ฮะ เอาយើងមួយមកធំเลย យើងទិញ นี่อ้วนเห็นไหม มันตัวเล็กแต่มันอ้วนเห็นไหม มันตะลุกปุ๊เลย โอ้ เลยเจี๊ย ลูก บ้านตานินเหรอ สงอโรบอยเตกเมง
ได้กี่ตัวตะวุ
ตัว
สองตัว เยี่ยม
นี่ตัวนี้
มันได้ตัวเดียวนะ
ไอ้เทคนี่มาขึ้น
เอ๊ะ อันนี้ออยเยิงนี่มวยนี่
โอ้ย ยังจำได้นะคนนี้
ដាក់ថងឲ្យយើងក៏ได้
หน้าทอง
នេះមួយ ដាក់ថងនោះហើយ វាមានអាធំមួយប៉ុណ្ណេះហើយ
ក្នុងកលម៉ាំង
ទេ មានអាក្នុងថងនេះណា រួចគេឆ្លៀងមួយ
ไปนี่มันอยู่ข้างนอกเว้ย
โอ้ กระโดดไปแล้ว
ไม่ใช่ มันมาชนไง
โอ้ เต็มเลย
โอ้ นน โอ้ ระวัง
ระวังบาดมือ
ทิ่มเด้อ ได้แล้ว ระวังเด้อ เอาใส่ทางนู้นนี่ ใส่นี่ ใส่ ตัวเหลืองด้วย វាក៏មានតូចអ៊ំ ចំណែកអ៊ំវាក៏ធំ เออ ไป
ถ่ายรูป
ไม่ได้หรอก
โซลิกลาเต้ไฟมา แกง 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 ที่ตู้บ่
ปลากดอีกแล้ว
นู่นเอาอม
อู้ สามตัวเลย
ปลากดเหรอ
ปลากด ปลาหมอด้วย
เฮ้ย ปลาดุกធំឡើង น่าถ้าอมเตามือไม่กระโมลืนเลย
อยู่เลย
โคตรมั่ว ไม่ใช่เลย นั่นไงอยู่ข้างล่าง ได้ไหม
คอยดูนะ ใครจะได้ปลา คอยดูนะ คอยดูนะ ใครจะได้ปลา น้องว่าใครจะได้ปลา นู่นของ
ได้ไหม
โดดแล้ว นี่ นี่ นี่
นี่ของวอนไหนแน่ของวอน
นี่ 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 โดดแล้วนู่น
โอ้ ได้อยู่นะ
ได้อยู่ นี่ไงปลานู่น
แต่ไม่เยอะ
เล็กนะ
มันเล็ก
ปลา
โอ้ย ได้ปลาทับทิมด้วยนะนั่นน่ะ ใหญ่อยู่นะ
เนี่ยปลา ปลาโดดขึ้นไหม โดดใส่น้องปลา โอ้ เปิดเลยนะ
ต้นไหม ต้นนั้นหมุนไหม
ไม่หมุน โอ้ย อย่าไปจับ
ตัวใหญ่อยู่นะ พอแล้ว
จะลงแล้ว จะลงแล้ว ปลาจะลงแล้ว พี่น็อตจะเอาปลาไปเก็บในปลาอะไร นิลอย่างเดียว
อุ้ย ได้อยู่นะ ว้าว อู้ ได้เยอะอยู่นะ
ได้อยู่
รูปได้
ไม่ เอาไปแคปเอาเอง
เราทิ้งไกลๆ นะ เหยียบตามตีน เอ๊ะ ทับทิมนะ พวกนะ ไม่ลวกคนกี่เฮ้ย
ของจังเต้า
เอาไหน
เอาไหน เอาไหนก็เอาไป
2 ตัวโล
แล้วเขาเอาอย่างละถุง เอาถุงบอกหรือว่า
3 กิโล
เขาว่าเอา 3 กิโลอ่ะ